เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณครูดรุณีชาตรักษ์ เกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายวีรวัฒน์บูชากุล มีบุตรด้วยกันสองคน คือ นางสาววนิดาบูชากุล และนางสาวสิรินภาบูชากุล ประวัติการศึกษา คุณครูดรุณีชาตรักษ์ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบรรจงรัตน์ จังหวัดลพบุรี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน จังหวัดขอนแก่น จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย โทบรรณารักษศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยอีสาน จังหวัดขอนแก่น ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รับราชการณโรงเรียนเฝ้าไร่วิทยา อำเภอเฝ้าไร่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Bannapiangyai อำเภอโพนพิสัย รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี
แรงบันดาลใจที่อยากเป็นครูได้อยู่กับเด็กๆเห็นความเจริญเติบโตของเขาจากเด็กเล็กๆไม่ประสีประสาในชั้นอนุบาลจนกลายเป็นพี่ใหญ่ที่รู้เรื่องและพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าในชั้นสูงสุดของโรงเรียน ครูเป็นอะไรที่มากกว่าการสอนคือสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กออกมา มันไม่ใช่แค่งานแต่เหมือนเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและตัวเด็ก คิดว่าได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาคุ้มค่าที่สุดได้ถ่ายทอดทุกอย่างที่เราเรียนมาครบทุกด้าน สิ่งที่ประทับใจที่สุดในช่วงเวลาที่เป็นคุณครูนะคะ ความสุขของการเป็นครูเราได้เป็นผู้ให้ทุกๆวัน การให้ความรู้ถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะผู้ที่ได้รับสามารถนำความรู้ที่ได้ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตและอนาคตของเขาต่อไป ทุกครั้งที่สอนหนังสือ จะพยายามนำความรู้ที่ตัวเองมีและประสบการณ์ในการทำงาน ถ่ายทอดให้ได้เยอะที่สุด ค้นพบตัวเองว่าชอบการสอนหนังสือ ชอบที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆ เมื่อเห็นเขาเป็นคนดีของสังคมเราก็ภูมิใจค่ะ แนวคิดคติในการทำงานให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือการมีฝันและพยายามไปให้ถึงฝันนั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายเราต้องอย่ากลัว และจงกล้าที่จะเดินหน้า อย่าเอาอายุมาเป็นข้ออ้าง ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงค่ะ การดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็คือหมั่นออกกำลังกายทุกๆวันอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีในทุกๆวันค่ะ ชีวิตหลังเกษียณถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ทิ้งการสอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังเป็นผู้ให้เหมือนเดิม เพราะว่าการเป็นผู้ให้นั้นทำให้เราได้เป็นผู้ที่ฝึกเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาชีพเสริมคือ เอส ซี จี Express ซึ่งจะทำหลังเกษียณอายุราชการค่ะ ความประทับใจขององค์กรนะคะ คุณครูได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาเพียงชัยเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ รวมเวลาก็ สิบสอง ปี โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่เป็นองค์กรใหญ่นะคะ คุณครูก็มาคุณครูก็มีมาก นักเรียนก็เยอะ จึงทำให้ ในการทำงานในแต่ละครั้งเราจะต้องมีการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ แต่โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ไม่เคยมีอุปสรรคในเรื่องนี้เลย เราทำงานด้วยความสามัคคีนะคะ ไม่นิ่งดูดาย แล้วก็ทำกิจกรรมทั้งในและนอกโรงเรียนด้วยความสำเร็จทุกครั้งที่เราดำเนินการมาที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าความสำเร็จเรามีตลอดมาเรื่อยๆ เพราะเราอยู่กันแบบครอบครัวกลมเกลียวกันค่ะ คำแนะนำสำหรับคลื่นลูกใหม่นะคะที่จะเป็นผู้ให้ก็อยากจะบอกว่า อย่าดูถูกตัวเองหากมีฝันทำให้เต็มที่ คนหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงโลกได้ ถ้าเรามุ่งมั่นจะทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ มีคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้อย่าเพิ่งเชื่อ ไม่มีใครซื้ออนาคตให้กับเรานอกจากตัวเราเอง และเมื่อไหร่ที่คิดว่ารู้แล้วเก่งแล้วเราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเองได้เลยนะคะ
ในนามของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียน Bannapiangyai จะได้กล่าวคำมุทิตาจิตให้กับคุณครูที่จะเกษียณอายุราชการ คือคุณครูดรุณีชาตลักษณ์หรือที่พวกเราเรียกกันว่าแม่อ้อย ซึ่งคุณครูดรุณีชาตลักษณ์นั้นเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และ อุทิศเวลา ให้กับราชการ
คุณครูดรุณีนะครับท่านเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงนะครับใส่ใจเด็กดีนะครับเอาใจใส่ทุกอย่าง เรียกว่าเป็นอาจารย์แม่ของนักเรียนทุกคนนะครับ
ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ ที่สุดคนหนึ่งนะครับของโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่นะที่อยู่ด้วยกันมาก็โอกาสที่ท่านจะเกษียณนี้ก็รู้สึก ดีใจกับท่านนะที่จะได้พักผ่อนแต่ก็เสียดายนะครับบุคลากรที่ดีๆของโรงเรียนนะครับ
ก็ถือว่าท่านมีความเป็นบุคคลที่ผู้หญิงที่เข้มแข็ง ทำงานดีครับสุดยอดนะครับเป็นกัลยาณมิตรกับ น้องๆทุกคนครับก็ให้ความชี้แนะ แล้วก็ท่านมีเป็นผู้หญิงมีไฟตลอดเวลานะครับ
ขอขอบคุณแม่อ้อยมากๆที่คอยดูแลและให้คำปรึกษา เสมอมานะคะ เมื่อแม่อ้อย เกษียณไปแล้วนะคะก็ ขอให้แม่อ้อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คุณครูดรุณีเป็นคนรักสุขภาพมากนะครับ หกสิบนี้ยังแจ๋วเลยนะครับในฐานะที่ครูเป็นครูรักษาคนหนึ่งนะครับท่านก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพได้ดี
ท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับทั้งทางด้านวิชาการการเรียนการสอนการปฏิบัติงานนะครับ มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับ
ท่านก็มีจิตใจเมตตา และสอนงานคณะครู เป็นอย่างดีท่านเป็นคนที่ เห็นความสำคัญของ เด็กๆนักเรียนนะครับ
นะคะก็ขอขอบคุณนะคะในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ที่หนูมาบรรจุนะคะแม่อ้อยก็ได้นะคะสอนงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็ตัวการจัดทำโครงการต่างๆนั่นเองนะคะโดยนะคะมีแม่อ้อยนะคะเป็นแบบอย่างในการ ทำงาน
คุณครูดารุณีเป็นเปรียบเสมือนเพชรเม็ดงามของวงการการศึกษาค่ะท่านตลอดเวลาท่านทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับเพื่อที่จะพัฒนาลูกๆนักเรียนให้เป็นคนดี
ท่านก็เป็นบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งในโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าท่านเป็นบุคคลที่ ทำงานเก่งคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความเมตตากรุณาห่วงใยลูกศิษย์นะคะ
ต้องขอขอบคุณแม่อ้อยนะคะที่คอยช่วยเหลือนะคะ ตั้งแต่มาบรรจุนะคะ จนถึง เดือนที่แม่อ้อยนะคะกำลังจะเกษียณอายุราชการ แม่อ้อยก็คอยเข้ามาช่วยเหลือตลอดนะคะ ทั้งในเรื่องของชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะคะ ขอบคุณแม่อ้อยที่คอยให้โอกาสนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ
แม่อ้อยนะครับก็คือ บุคลากรอันทรงคุณค่านะครับของ เรานะครับชาวนาเพียงใหญ่นะครับตัวผมเองก็อยากจะขอให้แม่อ้อยนะครับมีสุขภาพดีนะครับแข็งแรงมีความสุขนะครับหลังจากที่เกษียณไปนะครับ คุณครูจอมครับ
ค่ะฝากถึงแม่อ้อยนะคะขอให้แม่ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็รักแล้วก็เป็นห่วงแม่ทุกๆวันค่ะ
คิดถึงแม่อ้อยนะคะรักแม่อ้อยมากค่ะไม่อยากให้แม่อ้อยไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ จะมีแม่อ้อยเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นครูที่ทั้งเก่งแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ค่ะสุดท้ายก็จะคิดถึงแม่อ้อยนะคะสวัสดีค่ะ
คิดถึงคุณยายก่อนเร็วคิดถึงคุณยาย